สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องโรงเรียนต้องขังตอนที่ เจ็ด และ แปด เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่มาสเตอร์แพรพรและมาสเตอร์ประสาทเข้ามาที่อาคารลับแห่งหนึ่งในเขตหวงห้าม โดยมีท่านอามินครูพ่อบ้านและบุคคลปริศนาโดนคลุมหัวเอาไว้อยู่ มาสเตอร์แพรพรกับมาสเตอร์ประสาทหิ้วชายที่ถูกคลุมหัวมาห้องห้องหนึ่งเหมือนกับเป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่าง พอถอดผ้าคลุมหัวออก คนคนนั้นก็คือรันพี่ชายของมากิประธานรุ่นที่สี่นั่นเอง หน้าตาของรันดูตื่นตระหนกตกใจมากแหกปากโวยวายแต่ท่านอามินก็บอกกับรันว่าต้องได้รับการรักษาให้หายเป็นปกติ ภาพตัดกลับมาที่มากิและทิเบตในป่า ที่แอบสะกดรอยตามมาสเตอร์แพรพรมา มากิเล่าว่าพี่รันหายตัวไปเมื่อหกปีก่อน และเธอคิดว่าพวกมาสเตอร์ต้องมีส่วนรู้เห็น อาจจะถูกจับตัวอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในโฮมสคูลแห่งนี้ เพราะคำพูดสุดท้ายที่พี่รันบอกไว้ก่อนจะจากกัน พี่รันพูดว่าอย่ามาที่โฮมสคูลทิเบตที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเกลี้ยกล่อมให้มากิยอมกลับโรงเรียนก่อน เพราะว่ามันดึกมากแล้ว ในป่าก็อันตรายมาก และเขาสัญญาว่าเขาจะช่วยตามหาพี่ชายมากิเอง มากิก็เลยยอมกลับไป ตัดมาที่ฮิวโก้กับจริงใจ มาสวีทหวานกันแบบโจ่งแจ้งบนอาคารเลย ทันใดนั้นเองครูใหญ่ก็เดินเข้ามาดุทั้งสองคน และสั่งให้ฮิวโก้กลับไปที่ห้องนอนของตัวเองก่อนฮิวโก้จะไปมันยังโชว์หวานต่อหน้าครูใหญ่ บอกว่าคืนนี้เขาจะฝันถึงจริงใจอีกด้วย เช้าวันต่อมาในห้องประชุมครูใหญ่ประกาศเพิ่มกฎข้อที่เจ็ดว่าห้ามนักเรียนมีความรักกันในโฮมสคูลทำเอาฮิวโก้กับจริงใจโวยวายหนักมาก ว่าทำไมเพิ่งมาเพิ่มกฎกลางเทอมแบบนี้ ตอนกลางวันทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานกลุ่มตามที่มาสเตอร์ดีลักมอบหมายให้ โดยจับคู่กลุ่มละสองคน ฟูจิพยายามบอกให้จริงใจไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งให้เธอหน่อย เพราะว่าเธอทำงานอยู่คนเดียว จริงใจแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย แต่เหมือนจริงใจจะเอาแต่หูทวนลมไม่ฟังเลยสักนิด สนใจแต่ผู้ชาย เพราะว่าเธอตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะคบผู้ชายทั้งรุ่น ฟูจิที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากเพราะว่าเธอเกลียดคนเจ้าชู้เหมือนพ่อของเธอ ทำให้ทั้งสองคนมีปากเสียงกันจนถึงขั้นใส่เดี่ยวกันขึ้นมา ไว้และในที่พยายามห้ามแต่ก็เอาทั้งสองคนไม่อยู่ มาสเตอร์ดีลักได้ยินเสียงเลยรีบวิ่งเข้ามาห้าม และบอกกับทั้งคู่ว่าถ้าใครไม่หยุดจะจับไปขังเดี่ยว คำพูดนี้ทำให้ทั้งคู่ถึงกับหยุดชะงักแยกย้ายกันไปคนละมุมเลยทีเดียว มาทางฝั่งของบิวเธอเดินเงอะเงอะงะงะมาหาไว้กับนายแต่ตาก็เอาแต่มองนายอยู่แบบนั้นไม่กระพริบ เธอบอกว่าอยากให้ทั้งสองคนช่วยงานเธอ เพราะว่ากลุ่มเธอเมฆกับหมอกหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ พอนายลุกขึ้นบิวก็ถามไว้ว่าชอบนายหรือเปล่า เพราะว่าเธอก็แอบชอบนายอยู่เหมือนกัน แต่ไว้ยังไม่ทันได้ตอบ บิวก็คิดเอาเองว่าไว้ไม่ได้ชอบนายหลังจากทำงานกันเสร็จบิวก็ถามนายว่าชอบผู้หญิงแบบไหน คำตอบของนายทำเอาบิวถึงกระจุกพูดไม่ออกเพราะนายตอบว่าชอบผู้หญิงแบบไว้ ไว้ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบเดินหนีไปตอนค่ำฮิวโก้จริงใจก็แอบมาโบ๊ะบากันที่ริมน้ำในป่าโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีครูพ่อบ้านแอบมองอยู่ห่างๆมาทางฝั่งของมากิกับทิเบตทั้งสองคนสะกดรอยตามมาสเตอร์แพรพรและครูใหญ่เข้าไปในประตูเขตหวงห้ามอีกแล้วแต่วันนี้มีเป็นหนึ่งและเพลงเข้ามาเรียกพอดีมากิก็เลยโกหกว่าจะไปหาสมุดรายงานที่ทำตกไว้ด้วยความหวังดีของเป็นหนึ่งกับเพลงก็อยากจะช่วยหาด้วยแต่กฎของโฮมสคูลห้ามเข้าป่าตอนกลางคืนมากิกับทิเบตที่เห็นเป็นหนึ่งยืนงงอยู่ก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปเลยเพลงที่เห็นแบบนั้นก็บอกกับเป็นหนึ่งว่างั้นเราจะยอมโดนทำโทษไปด้วยกันให้เข้าไปช่วยเพื่อนเป็นหนึ่งกับเพลงก็วิ่งตามจนทันมากิและก็บอกกับทั้งคู่ว่าถ้ายังยืนยันจะไปพวกเขาสองคนก็จะไปด้วยมากิก็เลยยอมกลับโฮมสคูลไปตอนกลางดึกครูใหญ่มาปลุกให้ฮิวโก้และจริงใจลุกออกจากเตียงและมาที่หน้าอาคารเพราะจับได้ว่าทั้งสองคนแอบไปโบ๊ะบากันโดยการลงโทษก็คือจับทั้งสองคนไปขังอยู่ในห้องมืดระหว่างที่ครูพ่อบ้านจับทั้งสองคนไปก็โดนจริงใจและฮิวโก้ผลักจนล้มแล้วก็เตะเข้าไปที่ไข่ครูพ่อบ้านหนึ่งทีแถมยังขโมยกุญแจล็อกครูพ่อบ้านอีกด้วยทั้งคู่วิ่งมาที่รถและขับหนีออกจากป่าไปแต่ไม่ว่าขับไปนานแค่ไหนก็เหมือนจะเห็นแต่ป่าไม่เจอถนนเลยสักนิดวนไปเรื่อยๆอยู่แบบนั้นหลังจากขับไปหลายชั่วโมงน้ำมันก็หมดรถดับกลางทางฮิวโก้ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเท้าต่อไปเพราะว่ากลัวพวกมาสเตอร์จะตามมาทันทั้งคู่ก็เดินมาเรื่อยๆจนเจอกับรถตำรวจฮิวโก้เลยขอความช่วยเหลือให้ตำรวจพาไปส่งในเมืองให้หน่อยตำรวจก็เลยให้ทั้งคู่ขึ้นรถไปแต่ที่ไหนได้ตำรวจขับรถพาทั้งคู่กลับมาส่งในโฮมสคูลซะงั้นเพราะว่าท่านอามีนเป็นคนสั่งไว้นั่นเองสุดท้ายทั้งคู่ก็โดนจับไปขังอยู่ดีเช้าวันต่อมามาสเตอร์แพรพรก็ได้รับมอบหมายจากท่านอามีนว่าให้เริ่มเล่นเกมกิ้งก่าได้มาสเตอร์แพรพรเลยให้นักเรียนทุกคนมายืนที่ข้างสนามโดยกติกาคือให้ทุกคนไปรับโทรศัพท์ที่วางอยู่และทุกคนจะได้รับบทบาทเป็นสัตว์คนละชนิดโดยจะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นกิ้งก่าคนที่เป็นกิ้งก่าจะมีอำนาจสั่งให้ทุกคนทำอะไรก็ได้ห้ามขัดขืนและอย่าให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองเป็นกิ้งก่าเกมจบลงก็ต่อเมื่อจะมีคนจับได้ว่าใครคือกิ้งก่าภายในเวลาสามวันถ้าใครแพ้จะถูกทำโทษรางวัลของการเล่นเกมจนจบก็คือทุกคนจะได้รับจดหมายของทางบ้านที่ส่งมาหลังจากสิ้นสุดเสียงประกาศนักเรียนก็เข้าไปรับโทรศัพท์ทีละคนเพื่อฟังว่าตัวเองเป็นตัวอะไรในคาบเรียนวิชาของมาสเตอร์ประสาทเขาสั่งให้นักเรียนทำการบ้านคนละหนึ่งเล่มแต่อยู่ๆเมฆก็ได้คนเดียวเต็มๆเลยห้าเล่มแบบพิเศษใส่ไข่และเหตุผลที่เขาได้มากกว่าคนอื่นก็เพราะว่ากิ้งก่าสั่งมานั่นเองทำเอาเมฆรู้สึกโมโหมากเขาเป็นคนแรกที่โดนเปิดก่อนเลยแถมยังได้รับบทเป็นหมาอีกด้วย ตอนพักกลางวันวันนี้เป็นวันที่อาหารจะอร่อย ส่วนมื้อเย็นจะไม่อร่อย ทำให้ทุกคน happy กับการกินอาหารมากๆ มีแต่เพียงฟูจิคนเดียวเท่านั้นที่พ่อบ้านเอาจานเปล่ามาให้ พร้อมกับบอกว่าอาหารมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ ทำเอาฟูจิที่ได้รับบทเป็นกระรอกก็โมโหหิวมากๆ อดกินข้าวเย็นไปเลยมื้อนี้ มากิที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะแบ่งอาหารให้กับฟูจิแต่ครูพ่อบ้านบอกว่าห้ามแบ่งอาหารเพราะมันคือกฎของเกมนี้ เมฆที่เห็นแบบนั้นก็โมโหด้วยอีกคน หาว่าหมอกคือกิ้งก่า พอตอนเขาโดนหมอกก็หัวเราะคิกคักใส่เหมือนกัน มาสเตอร์แพรพรที่ได้ยินทางลำโพงก็เลยถามทั้งสองคนว่านั่นคือคำตอบใช่ไหม เมฆก็เลยยืนยันว่าหมอกคือกิ้งก่า และคำตอบก็คือผิดนั่นเอง ทำให้เมฆกับหมอกโดนทำโทษพาไปขังด้วยกันทั้งคู่ ตัดมาที่มากิไว้ในและทิเบตนั่งเล่นกันอยู่ มาสเตอร์ดีลักก็ยื่นซองขาวให้กับมากิและไว้ พอเปิดซองดูมันคือภารกิจที่กิ้งก่าสั่งให้ทั้งสองคนเป็นภารโรงทำความสะอาดโรงเรียน ในกับทิเบตก็เลยอาสาไปช่วย ระหว่างที่ทำความสะอาดกันอยู่ มากิก็คิดคำนวณว่าใครที่จะเป็นกิ้งก่า โดยการเขียนรายชื่อคนที่เปิดเผยแล้วว่าไม่ใช่กิ้งก่า โดยมากิเป็นแมวไว้เป็นกวาง ทิเบตเป็นสิงโต ในเป็นฉลามฟูจิเป็นกระรอก เมฆเป็นหมา หมอกเป็นเห็บ ก็จะเหลือแค่เพลงบิวยีนและเป็นหนึ่งเท่านั้นที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตอนกลางคืนระหว่างเป็นหนึ่งกำลังนอนอยู่ มาสเตอร์แชมป์ก็เอาภารกิจของกิ้งก่ามาให้กับเป็นหนึ่ง ซึ่งในซองนั้นเขียนว่าให้เป็นหนึ่งวิ่งตอนกลางคืนเป็นเวลาสองชั่วโมง ในและทิเบตก็โดนวิ่งไปด้วย เพราะว่าไปช่วยมากิกับไว้ทำความสะอาดนั่นเอง ส่วนทางฝั่งของผู้หญิง เพลงเป็นคนเดียวที่โดนภารกิจวิ่ง หลังจากวันนั้นทุกคนก็โดนกิ้งก่าให้ภารกิจแกล้งสลับกันไปเรื่อยๆ ในห้องอาหารรอบนี้ไว้โดนกับฟูจิไปด้วย ทำเอาเธอโมโหหิวมากๆ บอกว่าแค่นี้เธอก็ผอมจะแย่อยู่แล้ว ยังไม่ทันจะให้กินข้าว บางคนก็โดนทำความสะอาดกวาดโรงเรียน บางคนก็โดนให้เรียนหนังสือ แต่มีแค่สองคนก็คือยีนกับบิวเท่านั้นที่ไม่โดนอะไรเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หลังจากทุกคนเข้ามาพักในห้องประชุม ด้วยความที่เหน็ดเหนื่อยมากๆ ฟูจิก็เปิดประเด็นทันทีว่ายีนกับบิวอาจจะเป็นกิ้งก่าเพราะว่าไม่โดนอะไรเลย และเธอก็สงสัยยีนมากที่สุด เพราะขณะโรงงานพ่อของตัวเองยีนยังเผาได้ ที่เธอรู้ก็เพราะว่าพ่อของเธอเป็นเพื่อนกับพ่อของยีน แต่ยีนพยายามอธิบายว่าเขาทำแบบนั้นก็เพื่อพนักงานทุกคน เพราะว่าพ่อเอาแต่ใช้แรงงานหนักมากๆ จนป่วยกันไปหมด แต่เหมือนฟูจิจะไม่ฟังเถียงกันหนักขึ้น ระหว่างนั้นเองมาสเตอร์แพรพรก็เดินเข้ามาพอดี ทั้งสองคนก็เลยยอมหยุดเถียงกัน เช้าวันต่อมาในห้องอาหาร ทุกคนถูกกิ้งก่าสั่งให้จานเปล่าจนหมด มีแค่บิวกับยีนเท่านั้นที่ยังมีข้าวกินอยู่ ฟูจิก็เอาอีกแล้ว กล่าวหาว่ายีนเป็นกิ้งก่า ด้วยความโมโหบิวก็เลยคว่ำจานทิ้ง พร้อมกับให้เหตุผลว่าทุกคนไม่ได้กินเธอก็จะไม่กิน ยีนก็เลยคว่ำจานด้วยอีกคน และบิวกับยีนก็เดินออกจากห้องไปนั่งซึมๆกันอยู่สองคนหน้าอาคาร หลังจากทั้งคู่นั่งกันสักพักก็เดินขึ้นอาคารไป และก็เจอแก๊งสี่สหาย มากิไว้ในและทิเบตดักรออยู่ เพื่อถามว่าทั้งคู่เป็นสัตว์อะไร บิวก็บอกว่าเธอเป็นม้า ยีนก็บอกว่าเขาเป็นหนู ตอนค่ำทั้งสี่คนก็มานั่งมึนหัวกันอยู่ว่าใครกันแน่คือกิ้งก่า พอที่จดมาก็ครบทุกคนแล้ว แถมไม่มีใครเป็นกิ้งก่าเลย อยู่ๆมากิก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าพวกเราไม่มีใครเป็นกิ้งก่าตั้งแต่แรกเลยล่ะ เพราะทุกคำสั่งถูกส่งมาจากพวกมาสเตอร์ทั้งหมด ทั้งสี่คนเลยมีความเห็นตรงกัน ว่าอาจจะเป็นมาสเตอร์แพรพรที่เป็นกิ้งก่าซะเอง เช้าวันต่อมานักเรียนทุกคนก็มาดักรอมาสเตอร์แพรพรและยืนยันคำตอบว่ากิ้งก่าก็คือมาสเตอร์แพรพร มาสเตอร์ก็เลยยอมเฉลยว่าคำตอบถูกต้อง หลังจากนั้นทุกคนก็มารวมตัวกันที่ห้องประชุม เมฆและหมอกถูกปล่อยตัวออกมาด้วยหน้าตาที่สดใส แต่มีฮิวโก้และจริงใจที่ขอบตาดำนั่งเหม่อกับคนไร้วิญญาณไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ มาสเตอร์แพรพรยกกล่องจดหมายออกมาให้ตามสัญญา แต่พอเปิดออกดูก็ไม่มีจดหมายเลยสักฉบับเดียว มาสเตอร์แพรพรบอกว่าจดหมายอาจจะไม่เคยส่งออกไป หรืออาจจะถูกกิ้งก่าเก็บเอาไว้ก็ได้ อย่าเชื่อกิ้งก่ามาก ให้ทุกคนสนุกกับเกมก็พอ พูดจบก็เดินออกไปแบบงงๆ ทำเอาฟูจิถึงกับอุทานเลย ว่าสนุกบ้าอะไรหิวจะตุยอยู่แล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ จบลงไปแล้วสำหรับนักเรียนต้องขังตอนที่ เจ็ด และ แปด เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย